สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการทำ Facebook Live หรือการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับ โดยไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้มือถือนะครับ แต่เราจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำการถ่ายทอดสดออกไปที่ Facebook ว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Wirecast ก่อนนะครับซึ่ง Wirecast เวอร์ชันที่ใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ เป็นแบบ สามสิบสอง บิตนะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Wirecast เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ในกระบวนการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับ หรือทำ Facebook Live นะครับ ให้ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Output ก่อนนะครับ ไปที่ Output จากนั้นคลิกที่ Output Setting ครับ คลิกที่ Output Setting แล้วก็จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ Destination ก็คือปลายทางที่เราจะถ่ายทอดนะครับ เราก็เลือกนะฮะ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้เรามากมายนะครับ เช่นบันทึกไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นแบบ เอ็ม pc หรือจะนะครับทำถ่ายทอดผ่าน YouTube นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเลือกเป็น Facebook ครับ ให้เลือกเมนูนี้นะครับ คลิกที่ Facebook เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อกดปุ่มโอเคเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อเลยนะ not config ตัวเนี้ย ผมจะตั้งชื่อว่า Facebook Live ก็แล้วกันนะฮะ จากนั้นนะครับตรง Authenticate ตัวนี้ก็คือให้เราคลิกเพื่อนะครับเข้าไปบัญใช้บัญชีของ Facebook นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Facebook นั่นเองนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะทำการเชื่อมต่อระบบนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าผมเคยเชื่อมแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ต้องกำหนดอะไรมากนะครับลองกดเช็คดูก็ได้นะครับ ว่ามีอะไรให้เปลี่ยนแปลงได้ไหมอ่านะครับ ถ้าถ้าคนไม่เคยเข้าหรือเข้าครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการใส่อีเมล Facebook ของเราลงไปนะครับผมก็จะใส่ของผมนะครับ gmail dot com นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรานะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านพร้อมอีเมลเสร็จแล้วก็คลิกที่ Login นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เราคลิกนะครับ ตรง title ก็คือเราจะถ่ายทอดสดเรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการทดสอบถ่ายทอดสด ผมก็บอกว่า test นะครับ Facebook Live นะครับ description คำอธิบายใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าอยากใส่ก็ โอเคใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับตรงเพจตรงนี้นะครับ เราจะทำการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางไหนนะครับ ผ่านช่องทางโปรไฟล์ของเรา หรือผ่าน เพจที่เราสร้างขึ้น ในที่นี้ผมจะนะครับถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจหรือว่าเพจที่เราสร้างใน Facebook นั่นเองนะครับ ชื่อว่าครูอภิวัฒน์ นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรากำหนดแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็กดปุ่ม create ครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็จะปรากฏนะครับบรรทัดข้างล่างขึ้นมานะครับ bitrate แล้วก็ location ขึ้นมา เมื่อเรากำหนดได้แบบนี้แล้วให้กดปุ่มโอเคได้เลย อ่าตอนนี้เราได้ตั้งค่า output Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Wirecast นะครับ เราจะถ่ายทอดอะไรนะขึ้นอยู่กับเราแล้วทีนี้นะครับว่าเราจะใช้การถ่ายทอดสดผ่านกล้อง นะครับ เราก็ต้องเปิดกล้องนะครับ ในเครื่องของเราขึ้นมานะครับ หรือเราจะนะครับเลือกเป็น ภาพหรือวิดีโอนะครับจากเครื่องของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะ ใช้เป็นวิดีโอก็แล้วกันที่มันมีอยู่ในเครื่องนะครับ จะถ่ายทอดสดออกไป ผมก็จะมาเลือกวิดีโอสักหนึ่งเรื่อง นะครับ ที่เคยบันทึกไว้แล้วนะครับ สมมติเรื่องนี้นะครับ กด Open ขึ้นมานะครับ พอได้เรื่องที่เราเตรียมฝั่งซ้ายนี่คือการเตรียมออกอากาศนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกปุ่มนี้เป็นการสั่งออกอากาศหรือถ่ายทอดสดนั่นเอง นะครับ ผมก็จะเริ่มคลิกที่ Stream นะครับ คลิกที่ Stream เตรียมการถ่ายทอดสดนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงการ Connection ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อแสดงการเชื่อมต่อเสร็จ ผมก็จะเริ่มทำการถ่ายทอดโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ออกไปนะครับ
เรามาลงมือทำกันเลยครับ
อ่าตรงนี้ อ่าตอนนี้ก็จะ
อันดับแรกเราก็ทำการ
ตอนนี้มีการถ่ายทอดแล้วนะครับ
สร้างสไลด์เปล่าขึ้นมา
อ่าเราก็จะมาดูนะครับมาดูผล
แล้วก็ทำการ
กลับมาที่ตรงนี้
พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป
กลับมาดูตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาดูว่า
ที่ กล่องข้อความ
ในโพสต์ที่มีการถ่ายทอดสดของผมในหน้าเพจครูอภิวัฒน์เนี่ย
ไป ว่า
นะครับ มีวิดีโอมาหรือยังนะครับ
ตัว อักษร สี ทอง
เสร็จแล้ว refresh หน้าจอนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วผมก็จะทำการ ขยายนะครับ ตัวอักษรนี้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร
อ่าปรากฏแล้วครับ ตรงนี้ครับ เห็นแล้วครับ
ชื่อว่า พี เอส แอล Thai Common แล้วกันนะครับ
อ่า ตรงนี้เห็นแล้วครับ
จากนั้น
หน้าวิดีโอมาแล้วครับ
เราก็จะ ทำพื้นหลัง
อ่าตอนนี้วิดีโอเริ่มถ่ายทอดสด ผ่าน Facebook แล้วนะครับ ตามชื่อที่เราตั้งก็คือ Test Facebook Live
ขวาที่ว่าง
แล้วก็จะขึ้นสดตรงนี้นะครับ
รูปแบบพื้นหลัง
เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย
อาจจะใช้วิธีเติมไล่ระดับ หรือเติมแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ตัวอย่างนี้จะขอ เลือกแบบเติมไล่ระดับ แล้วก็นะครับ รูปแบบนั้นจะ ใช้
นี่คือตัวอย่างการใช้ Wirecast นะครับ ในการถ่ายทอดสดผ่าน
ทิศทาง
Facebook Live นะครับ
จากกึ่งกลางนะครับ